ใครบอกกันเล่าว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องของผู้หญิงเท่านั้น เอาโอ แจ็ค อีหีนี่ของที่อยู่ข้างในหรอกเหรอเนี่ย ฉันสอบตกอีกแล้ว พ่อกับแม่จะต้องไม่ปลื้มแน่ หวัดดีจ้ะซ่อนอะไรไว้อยู่เหรอ ไม่มีอะไร นั่นคือข้อสอบอะเปล่า ไหนขอพี่ดูหน่อยสิ ผมไม่ให้ดูหรอกครับ เธอหน้านะนะนะ เอามาให้ดูหน่อย ไม่ให้ดูหรอก โหโห คะแนนมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีแล้วครับ ผมกินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แจ็คแจ็คพี่คิดอะไรออกแล้วล่ะป้าป้าไปกันเถอะ นี่คือผลเอ็กซเรย์ค่ะ นี่เธอได้เกรด F เหรอ โอ้โห คิดเอาไว้อยู่แล้วเชียว พี่จะโทรบอกพ่อกับแม่อย่านะครับ ขอร้องนะครับ ผมจะทำทุกๆอย่างตามที่พี่ขอเลยครับ ก็ได้ก็ได้ อ่า ของโปรดของฉันนะ โอ้อุ๊ย ฉันทำหล่น อุ๊ยอุ๊ยหล่นอีกแล้วอ่ะ นี่จ้องอะไรอยู่ล่ะเจ้าน้องรัก ไปเก็บสิ ไป โห มุนอุ่ยปุยไปเบิดอย่างกับพื้นที่ทิ้งขยะของเทศบาลอย่างนั้นแหละ นี่นี่นี่ไปเก็บชิ้นนู้นด้วยนะ นี่นี่ดูสิซาแมนทายาทาเล็บสีนี้เรียกว่าราสเบอร์รี่แห่งสวรรค์ สีสวยสุดๆเลยใช่ปะล่ะ ที่นี่ฉันจะต้องเป่าเล็บให้แห้ง เก็บลมหายใจของเธอเอาไว้เถอะจ้า เรามีเจ๊กอยู่นี่ วันนี้เขาทำหน้าที่เป็นเครื่องเป่าเล็บของเรา <laughs> จริงเหรอ เยี่ยมเลย ทำได้ดีมากเจ๊ก ว่าไงนะ โหย แรงจัง ใครจะรู้ล่ะ โห น่าตกใจจัง เออฮะ อือฮึ จ้าจ้าฟังอยู่ เจ๊กถือโทรศัพท์เอาไว้นะ ฉันขอไปพักแป๊บนึง อือฮึ หืม อืม น่าสนใจมากครับ อือฮึ อืมอืมหืม เจ๊ก ตะโกนทำไมน่ะ เฮ้อตลกตายแหละ เราจะลองแต่งหน้าแบบที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้ เพื่อนๆจ๊ะ เรามาแต่งหน้าให้กับแจ็คกันดีกว่า เขาไม่ว่าอะไรหรอก ไม่เอานะครับ เรียบร้อยแล้วจ้า สุดหล่อจะว่าไปลุคนี้มันก็เหมาะกับเธอดีนะเนี่ย แล้วเธอจะต้องทำเล็บด้วยนะจะบอกให้ ว้าว น่ารักจัง ทีนี้ก็เหลือแค่ทรงผมแล้วนะ แจ็ครีบใส่วิกแล้วเข้า ว้าว เธอน่ารักมากเลยอะ แจ็คไปเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมอะ ว่าแต่เธอเห็นหน้าเขาหรือเปล่า อ๋อสวัสดีครับเจ๊กอยู่บ้านหรือเปล่าครับไม่อยู่ครับว้าวว้าวงั้นผมขอเบอร์โทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมครับฝันไปเถอะ เออรอนหวัดดีจ้าเออหวัดดีเขาไม่ชอบฉันน่ะแจ็คช่วยอะไรพี่หน่อยจิไปเป็นเพื่อนกับผู้ชายคนนั้นให้หน่อยนะนะนะเพิ่นว่าพี่ตกหลุมรักเขานะ <laughs> เฮ้พักพวกว่าไงฉันเจ๊กนะนายเห็นผู้หญิงคนนั้นมะเฮ้อลืมเธอไปได้เลยแล้วไปเล่นเกมกับฉันดีกว่าเอาเลยรอนต่อยให้แรงกว่านี้เองเยี่ยมมากเจ๋งแป้งแล้วนายจะเสียใจเจ๊กเอ๋ย โอ้โหตอนนี้เศร้ามากเลยอ่ะทำไมถึงไม่ร้องไห้ล่ะเจ๊กนายนี่มันไร้หัวใจจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ล่ะเจ๊กอย่านะอย่าขอร้องล่ะอย่าทำลายหนังสือการ์ตูนผม แหมแหมช่างน่าเศร้าจริงๆเนาะ ดูซะโถโถ ผมทนเห็นมันไม่ได้ครับพี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ทีนี้เราสองคนก็เศร้าทั้งคู่แล้ว <laughs> เยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ หวัดดีแจ็คที่มีเซอร์ไพรส์มาให้แน่แผ่นแว็กขนยังไงล่ะ โอ้โหไม่เอาหรอกครับจะต้องตอบตกลงสิมันไม่เจ็บหรอกนะเชื่อดิเตรียมขาแรกให้พร้อมนะจะลงมือแล้วนะ เอ้าโอ้ช่วยด้วยผมทนไม่ไหว เจ็บชะมัดเลย แล้วก็ เนียนด้วยนะเนี่ยงั้นพี่ช่วยแว็กทั้งขาเลยได้ปะเอาเลยครับ ผมไม่มองหรอกครับ เจ๊กเจ๊กเจ๊กทำอาหารให้กินหน่อยเจ๊เจ๊กพี่หิวอ่ะไม่เห็นเหรอว่าผมกำลังเล่นอยู่ก็ไปทำเองสิก็ได้ก็ได้ เจ๊กนั่งลงจิอยากจะกินอะไรไหม ดูสิพี่ทำเบอร์เกอร์ของโปรดเธอด้วยนะ กินให้อร่อยนะจ้าน้องรักเอ้ารีบดูสิว่ามันมีไส้อะไรบ้าง แผ่นแผ่นดิสอย่างนั้นเหรอ ใช่จ้ะเกมโปรดของนายไงก็ใครใช้ให้นายมาปฏิเสธพี่ล่ะ bye bye นะจ๊ะ ดูสิเจ๊กพี่มีรองเท้าคู่ใหม่ เอ้าโอ๊ยมันเล็กเกินไปแฮะเจ๊กขยายรองเท้าให้พี่หน่อยได้มะ ไม่ไม่มีทางหรอกนะครับคุณพี่ มีสิเจ๊กเธอจะต้องทำเอาเลยเอาเลยแต่ว่าระวังระวังหน่อยนะทรงตัวดีๆล่ะทีนี้ก็เดินต๊อกแต๊กจะว่าไปเธอก็เหมาะกับรองเท้าส้นสูงอยู่นะเนี่ยเอ้าโอ๊ย เอ๊ะอะไรกันล่ะเนี่ยอ้อพี่ลืมเอากระดาษออกนั่นเองอุ๊บอุ๊ยขอโทษทีนะเจ๊ก จานกองเริ่มเทิมอย่างนั้นเหรอฉันจะไม่มีทางล้างหรอกเจ๊กจ๋าเอาถุงมือนี้ไปนะแล้วก็ล้างจานให้หมดเลยขอบใจนะเจ๊กไม่เห็นจะยุติธรรมเลย แต่ซุปเปอร์เจ๊กจะจัดการให้เกลี้ยงเลยคอยดูสิ เอายังล้างไม่เสร็จอีกเหรอเจ๊กอันนี้ล้างอันนี้ด้วยนะโอ้ขอบใจฉันไม่ไม่ เสร็จแล้วครับอย่าเพิ่งดีใจไปสิเจ๊กยังมีอีกกองนึงที่เพิ่งเจอในห้องนั่งเล่นน่ะ <laughs> ได้เวลาทำเล็บแล้วนะน้องรัก เติมความเผ็ดจี๊ดจ๊าดให้กับเล็บกันหน่อยนี่แน่นี่แน่ รอดูต่อไปก็แล้วกันน้องรัก โอ้อะไรกันเนี่ยทำไมมันถึงได้แสบๆล่ะอ่ะอย่าอายนิ้วของผมและของผมก็ด้วยทุกๆอย่างแสบไปหมดเลยเลิกหัวเราะเยาะได้แล้วช่วยส่งน้ำมาให้ผมหน่อยครับน้ำมาแล้วจ้าน้ำมาแล้วอ่ะขอบใจนะกำลังคอแห้งอยู่พอดีเลย <laughs> สนุกกันมากนักใช่ไหมครับ <laughs> หายไฟหน่อยจ้าเพื่อนรัก หีสกปรกจังเจ๊กมานี่หน่อยสิตรงนี้มันมีฝุ่นเยอะมากเลยอะเอาเอาอันนี้ไปแล้วก็ทำความสะอาดสะอ้านห้องทั้งหมดนี้เลยนะอ้ออแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยนะ เยี่ยมมากจ้ะเจ๊กเยี่ยมมากเธอเหมือนซินเดอเรลล่าเลยอะ <laughs> เอายิ้มหน่อยจ้าน้องรัก นี่เจ๊กเจ๊กถูพื้นหน่อยได้ไหมพอกันทีผมไม่เอาด้วยแล้วผมไม่ใช่ทาสของพี่อีกต่อไปแล้ว พ่อครับผมมีอะไรจะบอกพ่อครับผมสอบได้เกรด เอฟ ครับแล้วแล้วผมก็กินข้อสอบลงไปแล้วด้วยครับอีพ่ออย่าโกรธคอยเลยเด้อไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ยพ่อรู้ว่าลูกน่ะเล่นฟุตบอลเก่งแค่ไหนป้าป้าเราไปเล่นกันดีกว่า ว่าแต่พวกคุณชอบเรื่องราวนี้กันหรือเปล่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณอยากจะให้คนอื่นมาทำงานแทนคุณตลอด 24 ชั่วโมงบ้างไหมเอ่ย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเท่ห้าตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ